นี่ครับ พัดลมครับ ยังดีๆอยู่ครับ เพียงแต่ว่าตอนนั้นน่ะใบพัดข้างในมันแตกครับ แล้วตรงโครงเนี่ยมันเหมือนหักไปซี่หนึ่ง ผมจะต้อง นำไปบริจาคเพราะเขาบอกว่ารับทุกอย่างครับ เสียอะไรก็ได้ เพราะว่าลูกผมเนี่ยเขาฝังใจว่า มันแตกแล้วเขาไม่กล้าใช้ครับทั้งที่ตอนเนี้ยมันก็โอเคมันใช้ได้แล้วนะครับ แต่เพียงแต่ว่าข้างล่างเนี่ยมันแตกพอมันแตกปุ๊บเนี่ย หมายถึง เขี้ยวมันแตกพอมันแตกปุ๊บเนี่ย บางทีมันมีเสียงกึกกึกนิดหน่อยเนี่ยลูกเขาก็ระแวงครับเลยต้องเอาของดีๆเงี้ยครับบริจาคนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปตามไปบริจาคกันครับ นี่ครับเราก็ขนลงลิฟต์ไปครับ พัดลมตัวนี้ครับ ก็เรียบร้อยครับ นำมาที่บริจาคนะครับ เป็นพัดลมที่ดีมากนะครับ เพียงแต่ว่าตรงเนี้ย มันอาจจะมีเสียงกึกกึกนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นอันตรายอะไรครับ ก็หวังว่า เขาจะเอาไปซ่อมนิดหน่อยแล้วก็เอาไปใช้ได้นะครับแต่มีคู่แข่งครับ ตัวนี้เหมือน ดี ประมาณผมเลยนะครับเนี่ย ผมก็นึกว่าผมเอาของดีๆมาบริจาคนะครับยังมีคนที่บริจาคของที่ดีกว่าอีกครับ ไม่น่าเชื่อเลยทีเดียวครับ เนี่ย ก็มีทีวีมีอะไรพวกนี้แหละครับ เก้าอี้เตียง โซฟาที่เขานำมาบริจาคกันนะครับ